วันนี้ผมน้องผม รอ น้องผมรอผมโคตรดังเลยดังมากเลย ขอหาก่อนนะครับ จะเล่นก่อนครับ ผมเล่นอันนี้ครับ เป็นหมด ไอตรงแบบไอพวกนี้มีคือ ก็ชนอะไรทุกอย่างได้เลยนะครับ มาเล่นตามบ่อยนะครับผมว่าน้องผมร้องดังดังมากครับก็คือตอนมืดเลยนะครับ ผมมาอัดคลิปนะครับ นั่นเนี่ยนี่คือการอัดคลิปของผมนะครับ
Don't you feel lonely to play music game alone all the time?
มันมี อันนี้ผมขออนุญาต
But in Beat Battle, you can play with your friend together.
ตัดคลิปก่อนนะครับ โอเคแล้วตัดคลิปมาแล้วตรงนี้นะครับ เราจะมาเล่นต่อนะครับ หมดนี้มันเล่นยากมากเลย นั่นไงเปิดมาเจอแล้ว เฮ้ย นั่นไงกูว่าแล้วว่าต้องมี นี่ครับตรงนี้มันทนได้นะแต่บอยมาไม่รู้ เฮ้ยใช่ กระโดด มาดิ เด้ โอ้ยเชี่ยตก เชี่ยตกครับ โอ้ไม่น่าตกเลยครับ ผมจะ ใหม่นะครับเมื่อกี้ผมไม่นับเมื่อกี้ผมพลาดนะครับ พลาดไปนะครับ คุณต้องรู้หรอก พลาดตรงไหนไปนะครับ เพราะจุดนั้นผมก็จะผิดนะครับ จะตื้อ ตื้อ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  เราใกล้มาถึงจุดหมายของทางครับ นี่ครับอยู่นี่ครับ เก็บเหรียญก่อน นะครับนี่ผมจะมาเจอกับบอสแล้วนะ และคนแค่คิดตรงนี้นะ นี่ไงนี่ครับเราต้องกดค้างครับกดค้าง กระโดดสูงครับ นี่นะ นี่นะมันจะ เขาเคาะไปรัวๆเลยครับ เชี่ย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 โอ้โอ้ เดี๋ยวเริ่ม โอ้ เริ่มพูด นี่ครับผมชนะนะครับ นี่ครับจบแล้วครับ จบเพียงเท่านี้นะครับผมสามารถจัดการอ้วนได้แล้วครับบ๊ายบาย